มูโค่ดูเรื่องละครเรื่องหนึ่งอยู่ แล้ว
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ
ทุก5 ทุ่มพวกผมก็จะคุยกันอยู่ในห้องก็นั่งคุยกันผมก็นั่งเล่นเกมฮองไคไปวันจันทร์ก็เล่นเกมนู่นนี่นั่นไปแล้วมูโค่ก็จะบอกมาแล้วว่ะพี่ละครหนูมาแล้ว
เออ ใช่ คอนออกมาแล้วหนูดูปั๊บหนึ่ง
เออหนูดูแป๊บหนึ่งแล้วพักมูโค่ดูไปด้วยแล้วก็มาแล้วทำไม มันโง่ขนาดนี้วะนางเอกอะฮะไม่รู้อะไรเลยเหรอแล้วผมก็โอเคผมก็เงียบผมก็นั่งเล่นเกมต่อไป
ใช่
พักพักมาอีกแล้วทำไมมันก็รู้ว่ามันจะเข้ามาแล้วทำไมไปทำอย่างนั้นนะ ฮะ ฮะมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
เออ
ใจเย็นน้องอันนั้นมันละคร
เฮ้ย มันมีตอนหนึ่งที่ ทำไมผู้ชายเป็นอย่างนี้อ่ะ
เออ ผู้ชายมันเป็นอย่างนี้กันเหมือนกันหมดเลยเหรอวะ
ใช่ใช่ วันจันทร์ก็แบบโอ้โห พี่ขอโทษนะ
แล้วพวกผมเป็นผู้ชายกันสองคนอยู่ในห้อง ก็คือโดนด่าฟรีอะไรเงี้ยเหมือนโดนด่าไปด้วยอะไรเงี้ย